สวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมคิดดีพนรัตน์1999นะครับผมนะวันนี้มีมาอีกแล้วหนึ่งคันนะฮะFord Everest นะครับผมนะ ใครที่หาอยู่นะตอนนี้เรามีเข้ามานะ 3-4 คันนะตอนนี้เหลือ2คันแล้วใครที่ตามหาอยู่นะรีบเลยนะวันนี้มีเข้ามาใหม่นะสีแดงสดใสเลยนะคันนี้ปี 2016 นะฮะวันนี้ราคาผมให้พิเศษเลยนะอยู่ที่ 547,000 บาทนะ ฟรีดาวน์นะครับผมนะผ่อนอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะฮะคันนี้สวยมากนะฮะสีเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยว่า 95% เลยนะฮะรอบคันนี่นะฮะแล้วก็ ล้อแม็กลายเดิม ขอบ 20 นี่นะครับผมนะ เครื่องยนต์ 2.2 นะออโต้ 6 สปีด นี่มาดูนะฮะรอบคัน นะ ใส่ คิ้วเล็กนี่ก็สวยเหมือนกันนะส่วนใหญ่จะสังเกตดูเขาจะใส่โป่งใหญ่อันนี้คิ้วเล็กก็สวยอีกแบบหนึ่งนะฮะ มาดูนะรอบคันว่า จะสวยแค่ไหนนะบอดี้เขาใหญ่มาก นี่ นะใหญ่จริงๆนะฮะ และเป็นสีแดงเดิมนะสีแดงเดิมๆป้ายแดงเลยนะฮะนี่แล้วก็ชุดแต่ง ตรงนี้ แล้วก็มี กล้องหลังเซ็นเซอร์ตรงนี้นะฮะ เป็นของไทเทเนียม นี่นะสวยมาก เดี๋ยวมาดูนะครับด้านใน สภาพมาแบบนี้เลยนะครับผมนะ ภายในภายนอกไม่ได้ไปแตะหรือไปทำอะไรเพิ่มเติมแม้แต่ชิ้นเดียว นี่นะฮะสภาพสดๆแบบนี้เลย เบาะหนัง รู้สึกว่าจะยังไม่สปาด้วยนะนี่นะฮะสภาพเบาะยังเลอะอยู่เลย เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเกียร์ออโต้ เป็นตัวขับ2นะครับผมนะ เครื่อง 2.2 มาดูข้างหลัง เบาะเขาดีไซน์ได้สวยมากนะครับผมนะดู นี่นะ มันสามารถพับได้หลายระดับเลย นี่นะสภาพผิวสวยมากนะฮะ นะ หนึ่งเดียวในรุ่นก็ว่าได้นะฮะ มาดูข้างหลังกันต่อเลย ตัวนี้จะเป็นออโต้แล้วนะฮะเป็นไฟฟ้าออโต้แล้ว มาดูส่วนข้างหลังกันนะฮะ อันนี้เบาะแถวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นไฟฟ้า กดแบบออโต้นะฮะ ซ้ายขวาเลย ดึงเบลไปด้วย นี่นะฮะแล้วก็จะมีพื้นที่ใส่ของเยอะๆแบบนี้เลยนะฮะคันนี้หลังคาสลูปนะครับ เห็นไหมฮะ หลังคาสลูปนะเพดานสีดำสวยๆนี่นะฮะถ้าเราจะใช้เราก็กดกลับคืน แบบนี้เลยนะไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรมากมายนะฮะ กดแบบนี้ได้เลย ฝาท้ายเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็กด นี่นะฮะเป็นออโต้ลงอัตโนมัติเลย นะสะดวกสบายมากนะครับผมนะ นี่นะไฟสวยๆเลยมาดูฝั่งนี้ คือได้ไปนี่คุ้มๆเลยนะฮะลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรของเหลวเนี่ยนะทุกอย่างเปลี่ยนมาให้หมดแล้ว นี่ภายในสวยๆเดิมๆนะฮะขับสบายขับนิ่ม นะขับโคตรดีนะฮะ
แต่ว่าตรงนี้รอหาใช่ไหม
โอ้ยตรงนี้ จริงๆแล้วเนี่ยมันแตกนิดเดียวนะแต่ว่าเราเปลี่ยนเลยเพราะว่าราคามันแค่1,000 กว่าบาทเอง เปลี่ยนเลยเปลี่ยนได้ใหม่เลยอันนี้รอของอยู่นะฮะ ไม่ได้สั่งเมืองนอกเมืองนานะสั่งในศูนย์บ้านเราเลยแหละนะครับผมนะนี่มาดูข้างหลัง นี่นะฮะ อยากให้เห็นตัวจริงนะฮะสภาพตัวเป็นๆมากๆนะฮะ อยากให้มาเห็นสภาพ แบบสดๆอย่างนี้นะฮะ ผมเชื่อว่านะฮะทุกคนต้องชอบนะฮะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กัน จะเป็นโช้คแล้วนะฮะ ก็จะสวยเดิมแบบนี้เลยนี่มาดูเครื่องยนต์ เครื่อง 2002 นะฮะดีเซล นี่นะฮะให้ดูเลยซอก ขวามือ ตัวเครื่อง แล้วก็ด้านซ้าย แล้วก็คานหน้า นี่นะครับผมนะ เดี๋ยวจะให้ ลองขับเลยนะฮะสำหรับใครที่ แวะมาหาเรานะ ใครที่หาอยู่นะราคาผมให้วันนี้ 547,000 บาทฟรีดาวน์ทุกอาชีพผ่อนอยู่ที่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะยาวสุดถึง84งวดนะฮะ ปี 2016 นะฮะ 547,000 บาทนะเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 2.2 ดีเซลนะฮะใครสนใจก็ 081-519-8985 นะครับผมนะ แล้วใครจะมาลองขับมาดูสภาพตัวเป็นๆมาได้เลยที่ดีพรรณรัตน์สาขาที่ 2 ถนนราชทิศเขตมีนบุรีนะเปิดทุกวันตั้งแต่ 7 นาฬิกาจนถึง 1 ทุ่มนะฮะใครจะมานะฮะสามารถ โทรนัดล่วงหน้าได้เลยนะฮะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ